สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทลินจินตนาจาก เค พี Car Center เค พี Car Center วันนี้มาเจอกับผึ้งนะคะที่ เค พี Car Center อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะพามารีวิวรถค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max X-SERIES ปี สองพันสิบเจ็ด เอาใจคุณผู้ชายที่แบบว่าชอบรถแต่งสวยๆ รถเดิมๆ อ่ะ ตกลงจะเดิมหรือจะแต่ง เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ อ่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว X-SERIES สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วนะคะ จะบอกว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยตอนนี้มากเลยที่น้ำมันจะแพงนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าวิ่งได้ถึง สิบสี่สิบห้า โลลิตรเลยนะ โอ้โห คุ้มมาก ซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังค่ะ ด้านหน้านะคะของเราก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้ว มีไฟตัดหมอกให้ แล้วจะบอกว่าสีของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำชุดแต่งแดงแบบนี้นะ ตามสไตล์ของ X Series เลยอ่ะมุกนี้ไม่เล่นไม่ได้นะคะ อย่าลงต่ำเพราะว่าเราจะโมโห เราจะโมโหเพราะอะไร เพราะว่าจะโดนล้อ ไปค่ะ ต่อกันด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ถ้าไม่ท็อปจะไม่มีตัวนี้เลยค่ะ ไฟนี่ไฟนะคะ ไฟตรงกระจกมองข้าง รู้เอาไว้เลย ถ้าคันไหนไม่ท็อปจะไม่มี แต่ถ้าคันไหนเป็นตัวท็อปจะมีแน่นอน เว้นแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนกระจกอะไรอย่างเงี้ย เอกลักษณ์ของ X Series คืออะไร ตัวหนังสือของเขาจะเป็นสีแดง ไม่ว่าจะเป็น Isuzu ด้านหน้า หรือตัวคำว่า Space Cab ตัวนี้ พูดถึงคำว่า Space Cab แล้วคืออะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ แคปสามารถเปิด Open แบบนี้ได้เลยนะคะ ภายในก็จะกว้าง จะใช้นั่งจะใช้วางของก็สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ เข้ามาดูข้างในกันแล้วนะคะ จะบอกว่าคันนี้ข้างในดูใหม่กริบ รถคันนี้เป็นรถขับมือเดียวค่ะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งจะคอยเสยผม
เฮ้ย
อ่ะ และคันนี้นะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดู รับรองสตาร์ทปุ๊บ ความบันเทิงเกิดขึ้นปั๊บ ไปค่ะไม่ใช่ คันนี้นะ เสียงท่อก็คือว่าจะซิ่งซิ่งนิดนึง รถแบบนี้คือแบบว่า ซึ้งมาก ไม่เคยซึ้งเท่าไหนมาก่อนเลย ไม่ใช่นะคะ คันนี้ รถวิ่งทางเรียบจะเงียบได้ยังไง เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวค่ะ อ่ะเรามาดูต่อกันเลยนะคะคันนี้จะบอกว่าไมล์น้อยมาก น้อยจริงๆเพราะว่ามีไมล์อันเดียวค่ะ ไม่ใช่ ไมล์นะคะของเราอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นโอ้โหขับน้อยมากขับหรือเอาไปจอดกันแน่คนที่ใช้คนแรกเนี่ยมันใช่รถมือสองไหมมันไม่ใช่แล้วนะ อ่ะต่อค่ะ ภายในนะคะร้อนมากเพราะว่ายังไม่ได้เปิดแอร์ค่ะอ่ะเปิดแอร์กันสักหน่อย อ่ะระบบของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะคะเราจะมีทั้งแบบว่าใส่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ จะชาร์จบ่งชาร์จแบตอะไรได้หมดเลยนะคะระบบแอร์นะคะเป็นแบบมือหมุนแบบนี้แล้วดูสิแดงดำแบบนี้มันดูสปอร์ตมากนะคะเหลืออีกแค่เปิดประทุนอย่างเดียวนะคะก็คือรถสปอร์ตดีๆนี่เอง ด้านหลังนะคะก็จะมาในสไตล์ X Series แบบนี้ตัวหนังสือแบบว่าเฮ้ย X Series ดี ดี ไอ คือฉลอง หกสิบ ปี Isuzu กันไปอีกแล้วจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้เราเปลี่ยนแม็กให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นแม็กเวลดูปากผึ้งนะคะแม็กเวล อ่ายางใหม่แม็กใหม่อย่างนี้ถามว่าล้ออะไหล่มีไหมรถ ยังมีล้ออะไหล่แต่ทำไมในใจ ไม่มีใครเลย ไปต่อค่ะคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเพราะเราขายต่ำกว่าราคาจัดมากๆเลยทีเดียวอยากรู้ว่าเท่าไหร่โทรมาค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า สาม เก้า ห้า ศูนย์ สาม เบอร์คุณผึ้งสุดสวยสุดท้ายขอฝากคำคมไว้หน่อยค่ะแต่งงานอาจมีเมียแค่คนเดียวแต่แต่งรถอาจมีเมียได้หลายคน อย่าลืมนะคะว่ารถสวยรถดีอยู่ที่ เค พี Car Center ค่ะ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro.